พามา เบิ่งพริกจ้าพริกหลาย
All of the branches are budding new leaves.
หลายหลายอีหลีอีหลีอีหลีเด้อพุ่นเลยเด้อ
My neighbor's grandchild is begging him,
จะแม่นจะ แม่นของมักของแซ่บ
please come outside.
หลายขนาดเลยพูนพูน
Our garden's creatures have come to greet us.
อู้ยจะเป็นจะบ่อดกินนะจ้าพริกพริก พูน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 
I hear a robin eagerly singing her song.
อุ้ยเป็นตาอ่อนซ้อน
Have you ever heard
บ่ทันได้เก็บอะจ้ะยามกินจั่งเก็บยามกินก็มาเก็บเอาเพราะว่า
a welcome so warm?
เริ่มสุกเริ่มแก่แล้วจ้าพูน
It sounds like
เป็นโรคก็มีจ้ะจะเป็นอิหยังเน่าออกมาเป็นกิ่งๆเนี่ยผู้ใดเคยปลูกพริกฮู้แหน่ค่ะว่ามันเป็นหยังจั่งเหี่ยวเป็นกิ่งๆไป
ooh, take a moment, ooh,
จั่งซี้จ้ะ
breathe it in, they say,
อืมดีหลายดีดีขนาดเลยช่วงนี้บ่ได้ซื้อหยังจักอย่างเลยจ้ะประหยัดตังค์ได้หลายขนาด
and breathe out again,
เลย
'cause it all begins again.
<laughs> พามากินพามาโชว์จ้ะอากาศดีๆหลังบ้านจ้าโอ้ยลมดีขนาดเลย
All of my worries like snow melt away. A balm for my spirit, only if just for a day.
กว่าจะเจออากาศดีๆก็ต้องรอเย็น กลางวันก็ร้อนร้อน
Mm, a kiss for
นอนหัวฟูเลยเห็นไหมเนี่ย